สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ แต่วันนี้ ป้ากิ๊กไม่ได้ลงคลิปนะคะ คลิปที่ว่าทำสวนไม่ได้ปลูกผัก เป็นวันเสาร์จะหยุดหนึ่งวัน แต่ที่ถ่ายทำวันนี้นะคะ ป้ากิ๊กจะมาแนะนำสินค้าก็คือจะเอาไปลงเพจนะคะ เพราะว่า เพาะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ประดับหรือว่าผักต่างๆ สมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยป้ากิ๊กเพาะไว้เยอะก็ไม่รู้จะไปตั้งที่ไหนแล้วก็เลยจะลงเพจขายนะคะ ก็มีหลากหลายอย่าง แต่ว่า คือคือพอประมาณนะคะ ก็ไม่ได้มากมายอะไรหรอก ก็เก้าอย่างสิบอย่างอย่างเงี้ย ลองมาดูกันนะคะ สินค้าของป้ากิ๊ก เอามาไม่หมดค่ะ คือ มันยกมาไม่ไหวนะคะ เอามาโชว์แค่อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ อย่างกวักมรกตอย่างเงี้ย มีทั้งหมดประมาณห้าสิบกระถางค่ะ ไม่รู้จะเอาไปตั้งที่ไหนแล้ว เพราะฉะนั้นก็เอามาลงเพจขายขายราคา ย่อมเยาเป็นกันเองนะคะป้ากิ๊กใจดีอยู่แล้ว ใครสนใจก็ไปดูนะคะป้ากิ๊กลงขายที่เพจของป้ากิ๊กทำสวนค่ะ อย่างกวักมรกตนะคะ ต้นใหญ่เนี่ยถ้าใคร ไม่อยากเลี้ยงต้นใหญ่ อยากเลี้ยงราคาย่อมเยาอย่างนี้ก็มีนะคะ เยอะมากๆเลยที่ชำไว้ เดี๋ยวจะดึงให้ดูค่ะ เวลาส่งก็อาจจะ ล้างไปค่ะ เก้าใบสิบใบอย่างเงี้ย มีหัวหมดแล้วนะคะ มีรากมีหัวละ ไปถึงก็ไปปลูกได้เลยค่ะ ใบเดียวนะคะ ปลูกแล้วก็โตมาอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นกระถางอย่างนี้เลยนะคะ อยากได้สิบกระถางก็สั่งมาสิบใบ ก็ไปดูราคาได้นะคะ ที่เพจนั่นแหละป้ากิ๊กทำสวนมีหลายอย่าง มีอ่อมแซบมี อันนี้เป็น อังกาบหนูอังกาบหนูนี่ก็เยอะมากๆเลยนะคะ อังกาบหนูอันนี้เขากิน ไม่รู้ว่าคนเป็นมะเร็งรักษามะเร็งป้ากิ๊กก็ไม่รับประกันแต่ว่าเขากิน เขากินแล้วก็โด่งดังมากก็ลองไปเปิดดูนะคะใน Google ค่ะ อันนี้แปะตำปึง เป็นผักที่เป็นสมุนไพรครอบจักรวาลมีสรรพคุณทุกอย่างแต่ว่าใช้เป็นผักกินกับลาบนะคะมีรสจืดๆ ถุงหนึ่งก็ไม่กี่ตังค่ะ แล้วก็พวกไม้ประดับก็จะมีพวกฤาษีผสมแคระอย่างเงี้ยชำไว้มันเยอะมากๆก็ต้องไปตัดแต่งใหม่ก่อนให้มันแตกเป็นพุ่มแต่ว่าถ้าคนซื้อไปอย่างนี้ก็ไปตัดกิ่งเนี่ยเด็ดๆอย่างนี้เสียบได้หมดเลยค่ะ เนี่ยเด็ดเป็นข้อเป็นข้ออย่างเงี้ยเอาไปเสียบก็ติดหมด อันนี้ก็เยอะนะคะเยอะมากๆเลย อันนี้ไม้ด่างนะคะ ไม้ด่างนี่ก็ ตอนไว้แล้วประมาณสิบกว่ากิ่งค่ะ จาก สวนที่โคกหนองนานะคะ เนี่ยใบอย่างนี้ก็เป็นสีของเขานะคะ เขาเรียกว่าโพเจ็ดสี โพเจ็ดสีบางคนเขาก็บอกว่าเป็นปอดั้งเดิมเป็นปอเจ็ดสี แต่ก็คนจะรู้จักในนามของโพเจ็ดสีนะคะ ถ้าเขาแตกออกมาบางทีตัดตัดยอดใหม่เนี่ยจะแตกออกมาสีแดงเยอะสีแดงสีส้ม สีเหลืองอ่อนเหลืองแก่นะคะ เขียวอ่อนเขียวแก่สีขาวสีครีม อย่างนี้ค่ะ ประมาณนี้แหละ ออกอมอมม่วงก็มีค่ะ อันนี้ก็มีเยอะ แล้วก็มี มะเดื่อฝรั่งก็มีค่ะ เดี๋ยวไปเปิดดูในเพจของป้ากิ๊กทำสวนกันแล้วกันนะคะ วันนี้ก็เอามาแนะนำแค่นี้ เอามาไม่หมดค่ะ มีอะไรก็ตามไปดูเมล็ดชมจันทร์นี่ก็เยอะมากๆ แล้วก็ขายถูกนะคะ เดี๋ยวนี้ป้ากิ๊กได้บริษัทที่บริษัทขนส่งที่ไม่แพงแล้วนะคะ ถูกค่ะ ก่อนนี้ไปส่งอีกบริษัทหนึ่งแพงตลอดนะคะ อย่างหญ้าไผ่น้ำส่งที่กล่องนึงนะค่าส่งเป็นร้อย เดี๋ยวนี้ไม่ถึงแล้วนะคะ ห้าสิบบาทก็ส่งได้แล้วหญ้าไผ่น้ำอาจจะเป็นกระถางก็มีเป็นกิโลก็มีค่ะ ป้ากิ๊กก็ปลูกไว้หมด สนใจก็เข้าไปดูได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำแค่นี้ค่ะ ก็ขอฝากติดตามเพจของป้ากิ๊กทำสวนด้วยนะคะ แต่ก็เปิดไว้นานแล้วค่ะ เพจป้ากิ๊กทำสวน ก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาเปิดนะคะ นานพอสมควรละ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องการใช้เพจละ ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้กันแล้วกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ